ล่าสุดโผครม.เห็นบอกต้องขยับหลังจากที่ผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยคือมีข่าวว่าต้องขอหลีกออกจากกลาโหมเพราะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้รู้ใช่ไหมฮะว่าร้อยเอกธรรมนัสก็ดีพรรคร่วมรัฐบาลก็มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณและพลเอกประวิตรเนี่ยมีข่าวว่าท่านจะไม่รับตำแหน่งแต่ประเด็นคือถ้าเอาธรรมนัสมานั่งในส่วนกลาโหมก็อาจจะไม่ได้ด้วยสุดท้ายก็ต้องขยับกันวุ่นเลยคุณผู้ชมฮะว่าโผครม.จะออกมาหน้าตายังไงแล้วยังไม่นับรวมพรุ่งนี้ที่จะต้องชี้ชะตาของคุณทักษิณชินวัตรเอาโผครม.ก่อนล่าสุดขอภาพบรรยากาศภูมิใจไทยก่อนนะฮะเพราะว่าวันนี้ตอนภูมิใจไทยเนี่ยคุณภราดรปริศนานันทกุลเราเล่าให้ฟังแล้วแต่ช่วงหนึ่งหิ้วซองเอกสารมาแล้วแล้วก็ยืนยันว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถึงแม้เจ้าตัวจะปิดปากว่าตัวเองจะนั่งรัฐมนตรีป้ายแดงก็คือรัฐมนตรีประจำสำนักนายกแต่ประเด็นคือการส่งเอกสารเนี่ยต้องกรอกประวัติถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
และน่าจะเป็นรัฐมนตรีหนุ่มอีกคนหนึ่งส่วนอีกคนหนึ่งคุณผู้ชมฮะคุณพิพัฒน์รัชกิจประการแกนนำภูมิใจไทยก็มาเหมือนกันเดี๋ยวขอดูภาพสักนิดหนึ่งนะฮะเปิดไล่เรียงต่อไปเลยแสดงว่าวันนี้คือการยื่นซองเอกสารในการที่จะกรอกประวัติและเห็นนะ เอาภาพตอนมามีไหมอันนี้คือตอนออกหรือยังเอ่ยเห็นบอกว่ามีซองเอกสารมาด้วยนักข่าวถามว่าเอกสารคือกรอกประวัติเป็นรัฐมนตรีใช่หรือไม่ โอ้อันนี้ตอบตรงคุณพิพัฒน์บอกก็น่าจะเป็นอย่างนั้น
อืม
นี่แต่ละคนวันนี้จะหิ้วซองเอกสารมานะนี่มีเสียงของท่านนะฮะลองฟังดูหน่อย
ครับขอบคุณครับ
คะวันนี้มาส่งประวัติ
มีส่งประวัติเหรอคะ
ครับ
วันนี้มาส่งประวัติ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
คือวันนี้ทางพรรคเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาทยอยส่งในวันนี้เลยใช่ไหมคะ เรื่องของ
ครับโอเคขออนุญาตนะครับ
ชัดเจนนะใช่ไหมคะว่าจะนั่งคมนาคม
คุณผู้ชมครับนี่คือตอนที่เป็นโควต้าของพรรคภูมิใจไทยนะฮะนี่เป็นไปได้ไหมทีมงานลองเปิด2จอได้ไหมตอนคุณภราดรที่หิ้วซองน้ำตามาด้วยลองเอามาชนกันกับทางด้านของคุณพิพัฒน์รัชกิจประการเนี่ยนะฮะเพราะวันนี้จะเห็นเลยว่าทั้งสองท่านโควต้าภูมิใจไทยถูกไหม
อืม ค่ะ
มาด้วยซองน้ำตาลทั้งคู่แล้วที่มันวุ่นเนี่ยตามรายงานข่าวก็คือเขาไม่ให้คุณธรรมนัสนั่งกลาโหมเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ให้นั่งคำถามคือแล้วใครจะมานั่งเนี่ยนะฮะล่าสุดคุณผู้ชมครับแม่ผมก็งงจังเลยเขาทำโผมาทำไมหลายใบจังเลยเนี่ย เอาตัวนี้นะทีมงาน ถูกไหมต้องเป็นตัวนี้
ค่ะ
โผครม.ตัวนี้ที่บอกว่าจะต้องมีคนนอกด้วยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ เป็นใครอะไรยังไงเดี๋ยวลองให้ดูสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะ อาเมอธิบายหน่อย
นี่ อาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณนะคะซึ่งท่านเป็นอดีตคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะคะ น่าจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายค่ะ
ซึ่งตอนนี้เห็นบอกว่าตอบรับแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ตอบรับแล้ว
ค่ะ
แล้วต่อมาคุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วเดี๋ยวเอาภาพวันเสาร์ขึ้นมาคู่ขนานกันเลยก็ได้นะเพราะมีทั้ง3ท่านถูกไหมครับเมย์
ค่ะ
ที่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีกระทรวงต่างประเทศกระทรวงการคลังกระทรวงพลังงานมานั่งกินเค้กส้มกับท่านอนุทินเดี๋ยวลองเอาภาพวันเสาร์มาประกอบหน่อยนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ชัดเจนครับอันนี้คือครม.คนนอกซึ่งน่าสนใจก็คือเขา ไม่ใช่เขาหรอกนะนักวิชาการหลายท่านตั้งข้อสังเกตว่าถ้าจะสร้างภาพที่ดีสร้างผลงานที่ดีในช่วงระยะเวลาอันสั้นต้องเอาคนนอกมากฝีมือมานั่งปรากฏโควต้าคนนอกคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมซ้ายมือคุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วมากินเค้กส้มตั้งแต่วันเสาร์คุณเอกนิตินิติทันประภาสอันนี้ท่านจะมานั่งรัฐมนตรีคลังแล้วก็มีรัฐมนตรีช่วยคลังซึ่งก็ถูกเปิดตัวมาก็คือคุณวรภัคอุวันโนล่าสุดคนนี้ที่ฮือฮาก็คือคุณสุภจีใช่ไหมเมย์
ใช่ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเลยค่ะคุณสุภจีสุธรรมพันธ์นะคะกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริษัทกลุ่มบริษัทดุสิตธานีค่ะน่าจะมานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะซึ่งก่อนหน้านี้คุณสุภจีก็จะอยู่ในแวดวงไอทีนะคะไม่ว่าจะเป็น IBM หรือว่าไทยคมมาเป็นเวลายาวนานก่อนจะมาอยู่ที่กลุ่มดุสิตค่ะ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งกระทรวงพลังงานซึ่งก็มาปรากฏตัวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาคุณอัตพลเลิกพิบูลนะครับคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นนี่คือโควต้าของคนนอกถูกไหม
ค่ะ
ขณะเดียวกันวันนี้ ขออนุญาตอาจารย์บวรศักดิ์เนี่ย คือท่านเพิ่งปรากฏตัวมานั่งรองนายกใช่ป่ะคนก็เลยฮือฮากันพอสมควรว่าทำไมถึงตอบรับชุดของคุณอนุทินเดี๋ยวขอดูประวัติของอาจารย์บวรศักดิ์ท่านเคยเป็นผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญด้วยใช่ไหมเมย์
อืม ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์บวรศักดิ์ก็ต้องบอกว่าเป็นนักกฎหมายชั้นครูอีกคนหนึ่งนะคะรองมาจากทางด้านของอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์หรือว่าอาจารย์วิษณุเครืองามนะคะท่านอาจารย์บวรศักดิ์ค่ะศาสตราจารย์ดร.บวรศักดิ์อุวรรณโนเกิดเมื่อวันที่19ตุลาคมปี2497ปัจจุบันท่านอายุ71ปีแล้วนะคะภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดสงขลาเป็นบุตรคนที่7ของครอบครัวนายวิพัฒน์และนางอารีอุวรรณโนค่ะ
และถ้าดูประวัติการศึกษาหลายท่านรู้จักท่านเป็นอย่างดีเราจะรู้ว่าท่านเป็นเหมือนกับมือกฎหมายใช่ไหมเมย์ซึ่งมีความรอบรู้อย่างมากเนี่ยนะฮะแล้วก็ก่อนหน้านี้เองเนี่ยคุณผู้ชมฮะท่านเป็นเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าด้วย
ค่ะใช่ค่ะ อืม
ซึ่งก็เป็นสถาบันหลักของทางด้านการศึกษาเลยเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเคยอยู่ในส่วนของการร่างรัฐธรรมนูญด้วยจริงๆแล้ววันนี้จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับผู้ชมฮะเท่ากับว่าอาจารย์บวรศักดิ์ตามรายงานข่าวพร้อมแล้วถูกไหมครับเมย์ที่จะนั่งในส่วนของตำแหน่งรองนายกฝ่ายกฎหมาย
อืม อืม ค่ะ
ส่วนที่กำลังถกกันนั่นก็คือกลับมาตรงนี้ครับ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม
อืม
ล่าสุดอเมเนี่ยเปิดผังซิมันเป็นอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ โผครม.คนนอกที่น่าจะนั่งกระทรวงยุติธรรมกับกระทรวงกลาโหมนะคะล่าสุดก็คาดหมายกันไว้ที่อาจจะต้องมีการจับตามองว่าจะเป็นใครกันแน่เพราะว่ากระแสข่าวออกมาหลายท่านด้วยกันอย่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะก็ที่บอกว่าเป็นอดีตตำรวจภูธรภาค 3ค่ะอย่างพลตำรวจโทชันชัยพงษ์พิชิตกุลท่านเป็นอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3นะคะหรืออีกชื่อหนึ่งคือพลตำรวจโทรุทธพลนวรัตน์ค่ะส่วนชื่อของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะตอนนี้มีค่ะ
นะ จริงๆยุติธรรมเนี่ยมีชื่อบิ๊กแป๊ะหลุดเข้ามาด้วยนะ
ค่ะ
พลเรือเอกจักรทิพย์ชัยจินดามีอีกชื่อหนึ่งนะเดี๋ยวรอดูว่าจะเคาะยังไงนะฮะเพราะอันนี้ก็เป็นอดีตผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีชื่อว่าจะมานั่งกระทรวงยุติธรรมเพราะจะต้องคุม DSI อันเนี้ยน่าสนใจเพราะถ้าดูแล้วเนี่ยสองท่านนี้ก็มีชื่อแต่ว่าบิ๊กแป๊ะเนี่ยถ้าดูระดับอันนี้ด้วยความเคารพยศระดับ บิ๊กแป๊ะนี่คือพลตำรวจเอกแล้วก็เป็นอดีตท่านผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติอันเนี้ยมีข่าวอันนี้เขาไม่ได้ใส่รูปมานะ
พลตำรวจเอกค่ะ
เนี่ยฮะต่อมากลาโหมเม
กลาโหมค่ะรัฐมนตรีกลาโหมตอนนี้มี2แคนดิเดตนะคะคือพลเอกสุพจน์มาลานิยมท่านเป็นอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะคะส่วนอีกชื่อหนึ่งก็คือพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์หรือว่าบิ๊กเล็กนั่นเองค่ะที่ตอนนี้กำลังดูกันอยู่ว่าใครจะมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมส่วนรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะมีชื่อของพลเอกณัฐอินทรเจริญซึ่งท่านเป็นอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมคนนี้เป็นน้องรักของบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ก่อนหน้านี้มีชื่อเข้ามาว่าเอ๊ะลุงป้อมอาจจะส่งเข้ามาให้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมหรือไม่ล่าสุดมาอยู่ที่รัฐมนตรีช่วยกลาโหมกับกระแสข่าวค่ะ
แล้วก็เป็นนักเรียนเตรียมทหารรุ่น 20 นะครับคุณผู้ชมฮะรุ่น
ค่ะ
20 เพราะฉะนั้นนี่คือโฉมหน้าโฉมตาเดี๋ยวรอดูคาดว่าก็คงไม่กี่วันแล้วแหละถูกไหม
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดจะต้องถูกเปิดออกมาแต่ที่แน่ๆก็คือคุณผู้ชมฮะวันนี้น่าสนใจอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมมองถึงโฉมหน้ารัฐมนตรีซึ่งอาจารย์ปรเมศบอกว่าจริงๆแล้วตอนนี้ กลาโหมต้องหาคนที่ คุณสมบัติเหมาะสม
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าลองเปิดผังกลาโหมสักนิดหนึ่งนะฮะขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็ได้โดยเฉพาะต้องเป็นทหารเมถูกไหมฮะเพราะต้องให้เกียรติทหารไม่มีประวัติด่างพร้อย
ค่ะ
อาจารย์ไม่ได้พูดถึงใครใช่ไหมเพราะก่อนหน้านี้มีชื่อผู้กองธรรมนัส
ค่ะ
ท่านบอกต้องไม่มีประวัติด่างพร้อยไม่เคยทำให้กองทัพเสียหายหากพรรค อยากได้แต้มต่อต้องหาคนเก่งมานั่งกลาโหมและก็ที่สำคัญคืออันนี้ต้องยกอำนาจให้นายกเป็นคนตัดสินใจและคันอ๋อมันมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่ ก่อนหน้านี้เรื่องการตกลงทำสัญญากัน4 เดือนอาจารย์ปรเมศมองว่าไงบ้างครับเมย์
อาจารย์บอกว่าพรรคภูมิใจไทยตามสัญญายุบสภาใน4 เดือนแน่นอนเพราะว่าถ้าไม่ทำ ก็เท่ากับไม่รักษาคำพูดความนิยมของพรรคก็จะลดฮวบมากกว่าพรรคเพื่อไทยอย่างแน่นอนอาจารย์ปรเมศบอกว่ายังมองไม่เห็นเงื่อนไขอะไรที่รัฐบาลอนุทินจะต้องประวิงเวลาเพื่อไม่ยุบสภาแต่แน่นอนว่าการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลอนุทินก็คงไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะแต่เชื่อว่าถ้าแก้ไขสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและแก้ปัญหารัฐธรรมนูญได้สเต็ปต่อไปก็ไม่ยากและถ้า2 เดือนนี้2เรื่องนี้นะคะเสร็จภายในเดือนธันวาคม 2568 นี้คาดว่าน่าจะยุบสภาตาม MOA ที่เซ็นกับพรรคประชาชนคือมกราคม 69
ก็คือแสดงว่ามั่นใจว่าไม่เบี้ยว
ค่ะ
ยังไงก็ไม่เบี้ยว
เฉยๆนะแต่ว่ามันมีนายทหารที่เก่งคือถ้าจำเป็นเอาคนที่เขาเก่ง คือรัฐบาลถ้าอยากจะแก้ปัญหาประเทศต้องหาคนเก่ง อยากที่หาคนเก่งมาลงกระทรวงการคลังมาลงอะไรเนี่ยผมว่าโอเคนะ นี่ทหารถ้ามีเก่งไหมมีเก่งที่ไม่เคยอยู่ไปวุ่นวายกับชายแดนเนี่ยนะผมก็ว่า ใช้คนนอกก็ดี ทีนี้ถ้าคนในบารมีพอไหมเข้าใจนะเราคุยกับทหารน่ะเราต้องให้เกียรติ เพราะฉะนั้นคนในที่จะไปเป็นเนี่ย ต้องไม่ด่างพร้อย ต้องไม่เคยทำให้กองทัพเสียหาย ผมว่ายุบรับพระบรมราชโองการแล้วก็ประกาศจะตามทำสัญญา ผมว่าถ้าเขาไม่ทำตามสัญญานะ เขาจะยิ่งกว่าพรรคเพื่อไทย เจ๊งสนิทเลย แค่เขากระโดงแค่หัวสวก็เหนื่อยอยู่แล้วใช่ไหมแล้วต้องมาแก้ปัญหาหลายๆเรื่องทั้ง MOU ทั้งเศรษฐกิจที่เขาพยายามจะทำเนี่ยแล้วถ้ามาผิดสัญญาขึ้นมา ก็ไม่เท่ากับไม่รักษาคำพูดยุบหรือไม่ยุบเนี่ยนะครับเขาก็อยู่ได้ไม่เกิน6เดือนถ้า4เดือนยุบก็อยู่ต่ออีกประมาณเดือนหรือ2เดือนรอการเลือกตั้ง อันนี้คือจุดที่สำคัญ ถ้าไม่ยุบ เขาจะไม่ได้แต้มเลยเขากลายเป็นพรรคการเมืองที่ตระบัดสัตย์กลา
ฮะคุณผู้ชมครับเปิดเพจรัฐมนตรีคนนอกค้างเอาไว้ครับคุณผู้ชมฮะเพราะน่าสนใจเมื่อเห็นรายชื่อแบบนี้ทางด้านของอาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์คือก็ออกมาบอกเหมือนกันเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะสัดส่วนของกลาโหมคือสมัยเพื่อไทยเป็นคุณสุทินคลังแสงใช่ไหมแล้วก็มาเป็นคุณภูมิธรรมถูกไหมฮะ
ค่ะ
โอ้ปรากฏว่าอาจารย์มองว่า โอ้โหเป็นยุคตกต่ำที่สุดอาจารย์ใช้คำว่าเป็นยุคตกต่ำที่สุดซึ่งตอนนี้เนี่ยพอมาเป็นชุดของคุณอนุทินแล้วมีพลเอกประวิตรมาร่วมไม่รู้ว่าพลเอกประวิตรจะรับไหมแต่คุณธรรมนัสก็มีการปล่อยข่าวเนี่ยนะฮะ ผมเชื่อว่าเอาจริงแล้วเนี่ยคือมันน่าจะดีแต่ก่อนส่วนขนาดเดียวกันกระทรวงต่างประเทศใช่ไหมนี่มองว่ายังไงนะเมย์
คือมองว่าคุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วซึ่งท่านเคยเป็นปลัดกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็เคยทำงานกับ UN เป็นอดีตปลัดกระทรวงด้วยยังพร้อมทำงานกับ UN มาตลอดโปรไฟล์แข็งกว่ารัฐมนตรีต่างประเทศคนที่ผ่านมาก็คือคุณมาริศเสงี่ยมพงษ์เยอะเลยนะคะ
เช่นเดียวกันกับอธิบดีกรมธนารักษ์ซึ่งเหลืออายุอีก6ปีใช่ไหมอายุราชการก็คือคุณเอกนิติแต่ท่านก็ยอมออกมาเลยเห็นบอกว่าเบื้องต้นแข็งแรงกว่าใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แข็งแรงกว่าใครเม
คุณพิชัยค่ะคุณพิชัยชุนหวชิระซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีคลังก็คือในสมัยยุคเพื่อไทยที่ผ่านมานะคะเพราะว่าคุณเอกนิติคือ1 เรียนจบปริญญาตรีโทเอกด้านการเงินการคลังมาตลอด 2 ก็คือรับราชการกระทรวงการคลังมานาน มองว่าคุณเศรษฐาแล้วก็ทางด้านของคุณพิชัยคุณเศรษฐาเนี่ยสมัยคุณเศรษฐาเนี่ยคุณเศรษฐาเคยนั่งคลังไม่เคยทำงานด้านการคลังมาเลยคุณพิชัยก็ไม่เคยทำงานด้านการคลังมาเลยเหมือนเดิมเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณเอกนิติเนี่ยเหมาะมากอาจารย์ศิโรตม์มอง
เห็นบอกว่า4 เดือนจะรอดหรือไม่เนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าคือคุณอนุทินต้องทำมาตรการคนละครึ่งเป็นอะไรที่ควรทำและก็เหมาะสมและทราบแน่แล้วว่าทำแน่มันทำให้เศรษฐกิจขยับแน่นอน
มันมีทั้งส่วนหน้าเดิมกับส่วนที่เป็นคนใหม่นะครับส่วนที่เป็นกลุ่มหน้าเดิมก็คือกลุ่มนักการเมืองขาประจำกลุ่มนี้ผมว่ามีปัญหาจริงนะครับแล้วก็น่าเกลียดจริง
อาจารย์ศิโรตม์มองว่าไง อืม อืม
นะครับเพราะว่ามันก็เป็นโมเดลเดิมที่เราเห็นตั้งแต่ปี 62 ถึง 66 นะครับแล้วก็ 66 ถึง 68 ว่ามันประเทศนี้มันถูกปกครองด้วยนักการเมืองหน้าเดิมเป็นรัฐมนตรีในยุคพลเอกประยุทธ์ยุคคุณ เศรษฐายุคคุณแพทองธารแล้วก็มาเป็นยุคคุณอนุทินแล้วทั้งหมดล้วนแต่เป็นคนที่ไม่มีความสามารถนะครับเป็นคนที่ได้ตำแหน่งตามโควต้าตามการรวมสส แล้วยิ่งโผของรัฐมนตรีที่เป็นนักการเมืองรอบนี้ผมว่าน่าเกลียดกว่าเดิมด้วยเราจะมีบางคนซึ่งเห็นชื่อก็รู้ว่าเขาไม่มีความรู้เรื่องกระทรวงอุตสาหกรรมเลยเนี่ยจะมาเป็นรัฐมนตรีอุตสาหกรรมนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าในสัดส่วนสสเนี่ยแย่จริง นะครับแต่ในสัดส่วนคนนอกผมว่าโดยภาพรวมดีของยุคเพื่อไทยกลาโหมผมว่ายังไม่เห็นตัวแต่เท่าที่ได้ยินก็
อืม
คือการ
เขาก็ค่อนข้างวิจารณ์กันเยอะอยู่นะกลาโหม
มีคุณสุทินคลังแสงนะครับการมีคุณภูมิธรรมมาเป็นเนี่ยผมว่ามันคือจุดต่ำสุดแล้วที่เรามีรัฐมนตรีซึ่งไม่รู้เรื่องเลยนะครับดังนั้นผมว่ารอบนี้นะครับพลเอกประวิตรบอกเราว่าไม่รับ
อืม
คุณธรรมนัสที่มีข่าวกันเนี่ยอันนั้นเป็นข่าวปล่อยจากฝั่งเพื่อไทยตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
อืม
เมื่อพลเอกประวิตรไม่รับคุณธรรมนัสไม่รับผมก็คิดว่าคงจะเท่าที่ทราบมาน่าจะเป็นคนนอกนะครับที่ยังไงก็ดีกว่าคุณสุทินและคุณภูมิธรรมอย่างแน่นอน
อืม
นะครับดังนั้นผมว่าถ้าสัดส่วนคนนอกนะครับเราเห็นว่า รัฐบาลชุดนี้เลือกคนได้ดีกว่านะครับตัวอย่างเช่นกระทรวงต่างประเทศนะครับในยุคเพื่อไทยนี่คือ คุณมาริศ
อืม
นะครับซึ่งเป็นคนที่ทำงานตามคุณทักษิณมานานมากนะครับ
อืม
แต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับคนที่จะมาก็คือ คุณศรีหศักดิ์นะครับซึ่งเคยเป็นประธานระดับประธานกรรมาธิการประธานมนตรีสิทธิมนุษยชนใน UN มาแล้ว นะครับแล้วก็ทำหน้าที่หลักในการทำงาน UN ให้กับประเทศไทยมาตลอดผมว่าโปรไฟล์แข็งแรงกว่าคุณมาริศเยอะนะครับ ว่า
คุณผู้ชมครับขนาดเดียวกันมีอีกคนหนึ่งคือเอาจริงผมว่ายากมากแต่ว่าก็มีคนไปเชียร์เพราะเข้าใจว่าคงจะเห็นบทบาทการที่วิเคราะห์เรื่องสถานการณ์ชายแดนพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์จำได้ใช่ไหมคืออย่างที่บอกคือลบเลยแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวทุบโต๊ะเขมรมาจะมาคุยกับเราคือปรากฏว่าวันนี้ก็มีกระแสเสียงบอกเอาทำไมไม่เอาพลเอกรังสีนั่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเลยวันนี้นักข่าวก็ไปถามใช่ไหมเมย์เพราะท่านเคยเป็นอดีตกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ททบ
ใช่ค่ะ
5แล้วท่านเองก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิสำนักงานปลัดกลาโหมรวมถึงเคยเป็นอดีตที่ปรึกษากองทัพภาคที่1เอาจริงนะพลเอกรังสีเนี่ยท่านมา มีชื่อเสียงและโดนใจคนก็คือตอนพูดถึงเรื่องสถานการณ์ชายแดนใช่ไหมเมย์
ใช่ค่ะ
คือท่านจะเป็นคนแบบเขาเรียกอะไรเสียงผงผางดังหน่อยแล้วก็มาแบบตรงๆเลยคือคนอื่นบอกเจรจาท่านบอกไม่ได้ของเขมรเนี่ยต้องลบก่อนคือเหมือนกับว่าสั่งสอนมาแล้วค่อยทุบโต๊ะเดี๋ยวมันจะยอมมาคุยปรากฏว่าคนนี้ก็มีแรงเชียร์เหมือนกันจากสังคมนะฮะบอกเฮ้ยเอาท่านไหมสถานการณ์แบบนี้ทีมงานเอาภาพชายแดนขึ้นมาคู่กันหน่อยสิมีภาพชายแดนใช่ไหมไอ้ม็อบเขมรที่มันเยอะๆเอาขึ้นมาประกอบหน่อย แต่วันนี้ก็น่าสนใจนะแม้จะยังไม่เคาะรัฐมนตรีกลาโหมแต่ม็อบชายแดนบางไปเลยอะลองเอาม็อบที่วันนี้กรรมาธิการทหารเขาไปสำรวจหน่อยที่เปิดตะข่ายอะที่เขมรล่อยหลอไปแล้วเนี่ยนะฮะเอาขึ้นมาคู่กันหน่อยพอมีข่าวว่าจะให้พลเอกรังสีชาวบ้านบอกอยากให้เป็นท่านว่ายังไงบ้าง
ท่านบอกว่ายังไม่มีคนของรัฐบาลอนุทินเข้ามาทาบทามให้นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีกลาโหมเลยแต่ถ้าเข้ามาทาบทามจริงก็แทบจะเป็นไปไม่ได้นะคะการตัดสินใจเลือกคนมานั่งรัฐมนตรีกลาโหมพลเอกรังสีเชื่อว่าต้องเป็นอดีตทหารเก่าที่ใช้ประสบการณ์ในการทำงานด้วยสถานการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ถ้าเป็นพลเรือนก็คงไม่มีวาสนามากพอซึ่งถ้ารัฐมนตรีกลาโหมทำงานเก่งก็จะเป็นหน้าเป็นตาของรัฐบาลอนุทินแต่ถ้าทำงานไม่เก่งก็เตรียมตัวเจ๊งได้เลยสำหรับรัฐบาลนะคะดังนั้นเชื่อว่านายกคงต้องหาคนเก่งมานั่งเก้าอี้กระทรวงนี้โดยเน้นคุณภาพล้วนๆค่ะนอกเหนือจากปัญหาความไม่สงบของชายแดนไทยกัมพูชาที่ทางด้านของฮุนมาเน็ตส่งหนังสือแสดงความยินดีกับคุณอนุทินที่ได้ตำแหน่งนายกนะคะ
มันก็แปลกเนาะที่ก่อนหน้านี้แบบ เขม็งเกี่ยวมาก
ค่ะ
มีไหมมีหนังสือแสดงความยินดีไหมเอาขึ้นมาประกอบสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะทำไมเมย์ท่านมองว่ายังไง
แต่ท่านมองว่านั่นก็ไม่ได้หมายความว่าสถานการณ์ชายแดนจะสงบนะเพราะว่าเขมรก็ยังเชื่อใจไม่ได้อยู่ดีแต่สิ่งที่ท่านอยากจะฝากถึงรัฐบาลชุดใหม่ก็คือปัญหาเศรษฐกิจนะคะที่ประเทศไทยประสบปัญหาเรื่องนี้มาหลายรัฐบาลแล้วและต้องแก้เร่งด่วนมากกว่าปัญหาไทยกัมพูชาซะอีกค่ะ
ไม่มีหรอกครับ เพราะว่า มีนายทหารเยอะแยะที่เขาเก่งๆผมก็ขอบคุณที่ให้กำลังใจผมนะหรือว่าเสนอชื่อผมเลยนะแต่มันเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะว่าคุณอนุทินเขาคงมีคนของเขาอยู่แล้ว นะครับเขาก็คงต้องใช้คนที่เขามั่นใจ นะครับอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะเพราะว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมเคยคุยกับคุณอนุทินแค่ครั้งเดียว นะฮะคุยเจอที่งาน นะครับ แล้วผมก็ไม่ได้รู้จัก ท่านนายกดี ท่านคงมีคนในใจแล้วล่ะเชื่อผมเหอะเพราะของแบบนี้ <coughs> คนเป็นนายกเนี่ยเขาต้องเอาคนที่เขา รู้จักจริงๆนะครับก็ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นทหารนะ เพราะว่าวันนี้ประเทศเราเนี่ยมัน อยู่ในเขาเรียกว่าสภาวะสงคราม แล้วก็วิกฤตการณ์โลกเนี่ย ภูมิรัฐศาสตร์โลกก็ผมเชื่อว่าจะทวีความขัดแย้งรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะเราดูจาก ประเทศมหาอำนาจทั้งสองขั้วฮะ อย่างวันนี้ตัวสหรัฐเองเนี่ยก็เปลี่ยนชื่อกระทรวงกลาโหมแล้วเป็นกระทรวงสงครามใช่ไหมทางจีนเขาก็จัดขบวนพาเหรดแสดงศักยภาพของอาวุธ นะก็ เราเห็นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าสิ่งบอกเหตุนะครับว่าโลกเนี่ยมันกำลังเคลื่อนเข้าสู่สภาวะสงครามใหญ่อ๋อไม่หรอกครับ ไอ้สองพ่อลูกนี้มันก็แบบนี้ใช่ไหมก็คุณดูเนี่ยมันพลิกไปพลิกมา หักหลังจีนไปอยู่กับสหรัฐ เสร็จแล้วกลับไปหาจีนอีกละ อย่าไปเชื่ออะไรเลยฮะ สองพ่อลูกคุณเนี่ยคุณต้องควบคุมมันให้ได้ คือถ้าปล่อยตามอำเภอใจที่มันทำเนี่ย มันก็จะ ก่อความวุ่นวายแล้วก็ก่ออันตรายให้กับประชาชนกับประเทศเราผมบอกอ่ะมันต้องเตรียมการคือ รอบนี้มาเนี่ยต้องเบ็ดเสร็จ คือต้องทุบเลยนะฮะตัดแขนตัดขามัน ถ้าปล่อยให้มันแบบนี้ได้นะทำแบบนี้ได้มันก็จะได้ใจฮะเพราะที่ผ่านมาผมว่าเราพลาดนะเพราะการที่เราไป เอื้ออาทรให้กับ คนลักษณะนี้ มันก็เลยได้ใจแล้วมันก็ทำอะไรเหิมเกริม ก็ผมว่างาน ปัญหาข้อพิพาทระหว่างเรากับกัมพูชาเนี่ย เป็นสิ่งที่ท้าทาย คณะรัฐบาลชุดใหม่ นะเพราะตอนนี้เรามีสองวิกฤต วิกฤตของความมั่นคงนะก็คือปัญหาที่เราพิพาทกับกัมพูชาที่ชายแดน อันนี้เรายังควบคุมได้นะถ้าเราเดินถูก แล้วก็มีแผน อีกอันหนึ่งคือวิกฤตเศรษฐกิจอันนี้เราควบคุมไม่ได้ นะเพราะว่ามันเป็นทั้งโลกแต่ว่าของเราเนี่ยกระทบหนัก นะครับเพราะเราดูจากตัว
เน่คือถ้าสไตล์ของพลเอกรังสีท่านก็ยังเหมือนเดิมลบ <laughs> ทหารนี่คือลบอย่างเดียวคุณผู้ชมฮะแต่ก็แน่นอนคือมันก็จะมีคำที่ก็บอกว่าอะไรนะการเจรจาเท่านั้นที่จะจบได้ถูกไหมฮะแต่ก็สไตล์ท่านแต่ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับวันนี้คุณหมอวรงค์ก็ฝากสำหรับโฉมหน้าครม.ใหม่อย่าเอาคนมนทินมา
ค่ะ ค่ะ
คือไม่แน่ใจเป้าไปหาผู้กองธรรมนัสหรือเปล่า
เพราะว่า
เมย์ได้คุยไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะคือก็กลัวกันว่าถ้าเกิดสมมติคนที่มีมลทินหรือว่ามีคดีเนี่ยต้องคิดดีๆเพราะว่ามีตัวอย่างคุณเศรษฐาที่แต่งตั้งคุณ
อ๋อพิชิต
พิชิตใช่ขึ้นมาแล้วก็อาจจะทำให้ถูกร้องเรื่องจริยธรรมแล้วสุดท้ายเนี่ยกระทบตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือเปล่าแล้วก็ที่สำคัญการพาคนมาทำงานเหล่านี้ก็อาจจะถูกฟ้องเหมือนกันก็ได้
แป๊บหนึ่งนะก่อนจะฟังเสียงของทางด้านหมอวรงค์เพจรัฐมนตรีอยู่ไหนเอ่ย มีใช่ไหมเดี๋ยวลองดูหน่อยลองดูหน่อยโฉมหน้ารัฐมนตรีที่ไม่ใช่คนนอกจะมีตำแหน่งรัฐมนตรีอื่นๆคุณธรรมนัสนี่มีข่าวว่าจะไปนั่งที่ไหนนะเม
คือตอนแรกเนี่ยมีข่าวว่าคุณธรรมนัสจะมานั่งกลาโหมใช่ไหมคะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาและสุดท้ายก็เปลี่ยนมาว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือเปล่า
นี่ อ๋อนี่ฮะตอนนี้เป็นท่องเที่ยวล่าสุดคือมาท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
คือ ในส่วนของท่องเที่ยวเนี่ยก็คือร้อยเอกธรรมนัสแต่ถ้าบอกว่ามีมลทินเนี่ยก็มีสิทธิ์จะโดนร้องได้อีกสิ
ก็คดี
ใช่ป่ะ
ที่อยู่ต่างประเทศที่เรื่องมันคือแป้งนะคะคือก็เลยทำให้รัฐบาลชุดที่แล้วของคุณแพทองธารไม่สามารถไม่กล้าที่จะตั้งคุณธรรมนัสเข้ามาเป็นรัฐมนตรีเพราะกลัวโดนร้องซ้ำกับคุณเศรษฐาหรือเปล่า
นี่ แต่ครั้งนี้จะตั้ง
ใช่
แล้วก็จะเอาคุณธรรมนัสนั่งกระทรวงท่องเที่ยว เปิดเต็มจอเลยก็ได้ครับทีมงานขอดูเต็มจอหน่อยเอาโผครม.ขึ้นมาเลยอันนี้ที่ไม่ใช่คนนอกแล้วนะคุณซาบิดาใช่ไหม
ค่ะ
นั่งวัฒนธรรมอันนี้ขยับหมดเลยนะฮะคุณสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลนั่งกระทรวงการอุดมศึกษาคุณชัยชนกนั่งอ้าวนั่งดิจิทัลเหรอ
ค่ะ
นี่ฮะแล้วก็เป็นรัฐมนตรีป้ายแดงด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณศักดานั่งเองแต่ยังไม่ระบุกระทรวง
ยังไม่ระบุกระทรวง
ปริศนาเอาไว้อยู่อ๋อกระทรวงยุติธรรมก็เมื่อกี้มีรายชื่อมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว่าอาจจะเป็นบิ๊กแป๊ะหรือไม่นะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวลองดูว่าจะใช่ไหมมีอีกไหมลองเปิดหน้าต่อมาเลยครับครม.อนุทิน 1ที่ต้องมีการขยับอาจารย์นฤมลนั่งกระทรวงศึกษา
ค่ะ
แล้วก็คนนี้คุณอรรถกรจะมานั่งกระทรวงเกษตรเนี่ยนะฮะแล้วก็มีรัฐมนตรีกระทรวงพัฒน์ใช่ไหมคุณอัคราพรหมเผ่าไล่เรียงกันมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะคุณพิพัฒน์อ๋อนั่งคมนาคมคนนี้น่าจะเต็งหนึ่งแล้วแหละเพราะรายชื่อโผล่มาเรื่อยๆคนที่หิ้วซองเอกสารมาวันนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
กระทรวงคมนาคมมีอีกไหมลองเปิดมาเรื่อยๆเลยก็ได้นะนี่ ต่อมาคุณภารดรประจำสำนักนายกคุณสุภมาศอ๋ออันนี้มาประจำแล้วนี่
สำนักนายกเหมือนกัน
ใช่
ค่ะ
คุณเอกนิติอันนี้คลังคุณศรีหศักดิ์ก็คือต่างประเทศคุณอัตพลนี่คือพลังงานคุณตรีนุชกระทรวงแรงงานนี่ฮะ นี่และถัดมา คุณทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย อ๋อคุณธนากร อ๋อคนสนิทลุงตู่นั่งช่วยมหาดไทยเหมือนกันไผ่ริกเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรคุณสัมพันธ์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรคุณวรพักษ์เป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลัง หมดหรือยังครับมีอีกใช่ไหมลองไล่เรียงมา อ้าวคุณนฤทธิ์มานี่ใช่ไหมเมย์
คุณนฤทธิ์ขำนุรักษ์รัฐมนตรีช่วยว่าการแต่ยังไม่ระบุว่าจะเป็นกระทรวงใด
ใช่ คุณพ่อของคุณร่
คุณร่มธรรมขำนุรักษ์
มธรรมจำได้ใช่ไหมวันเสาร์เพิ่งเล่าไปซึ่งเขาบอกว่าเป็นเหมือนกับงูเห่าประชาธิปัตย์
ใช่1 ใน 3
แล้วก็บอกว่าจะไป tag team กับคุณศักดาแล้วเอาคุณนฤทธิ์มานั่งคุณนฤทธิ์มีข่าวว่าจะนั่งรัฐมนตรีช่วยแล้วก็ไล่เรียงมาเนี่ยนะครับ มีอีกไหม หมดแล้วนะเอากลับมาตรงนี้
ค่ะ
คุณหมอวรงค์ก็เลยเตือนว่าถ้าเอาคนมนทินมาระวัง
อืม
อ๋อแล้วคาดการนโยบายกัญชาจะ comeback ด้วยฟังเสียงฮะ
ทำกังวลใจนะผมเห็นลูกหลานชาวบ้านลูกหลานประชาชนที่ผมไปบางครั้งออกไปท้องทุ่งท้องนาได้กินกัญชาเยอะ แล้วก็ในเยาวชนที่เด็กนักเรียนม.1 ม.2 ม.3 ติดกัญชากันเยอะมากและที่อันตรายคือเป็นการติดกัญชาที่มีสารเสพติดอย่างอื่นผสมแล้วทำให้พฤติกรรมเด็กก้าวร้าว นั้นถ้าเป็นไปได้คุณอย่าทำนะ มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะคือด้วยส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยอยู่แล้วในเรื่องกัญชาหลายประเทศกัญชาเป็นสิ่งผิดกฎหมายเราไม่ควรทำให้ประเทศเราเป็นประเทศศูนย์กลางของกัญชาโลกใครอยากจะเสพกัญชาก็มาที่ประเทศไทยเหรอมันจะทำให้แล้วเดี๋ยวนี้ผมย้ำเลยว่าคำว่าเสพกัญชามันไม่ใช่แค่กัญชา กัญชาเป็นสิ่งที่เอามามันนำเฉยแต่มันมีสารเสพติดตัวอื่นผสมเข้ามาในกัญชาแล้วมันจะยิ่งสร้างปัญหาสังคมนั้นถ้าเป็นไปได้ยาวเข้ามาเลยเรื่องกัญชายกเลิกไปเลยตอนนี้ก็ยังเป็นความลับนี้
ใช
ก็คือ่เขาคงต้องเข้าใจบทเรียนว่าวันนี้ประเทศมีความไม่มั่นคงปัญหาเรื่องอธิปไตยที่ถูกละเมิดจากประเทศกัมพูชา ดังนั้น ท่ามกลางภาวะที่ประเทศมีความเสี่ยงเรื่องสงคราม ประเทศมีความเสี่ยงเรื่องอธิปไตยแห่งดินแดนคุณต้องมีรัฐมนตรีกลาโหมที่สังคมและพี่น้องทหารให้ความเคารพให้ความเชื่อถือ
มองใครไว้ป่ะคะ
ผมไม่ติดใจฮะครับเพียงแค่
<laughs> ผมไม่ติดใจ
ด้วยหลัก
คุณผู้ชมครับทั้งหมดทั้งมวลนี้การตั้งครม.